ฝนหากะเซาพี่น้อง ตกแต่เช้าเนาะ จนบ่าย จนเที่ยงจนบ่าย สบายดีท่านผู้ชม นี่ข้าวครัวตอนเที่ยงพี่น้องจ้า ลวกข้าวปุ้น ลวกข้าวปุ้น ตำรวมพี่น้อง พอได้แท็กไปหาผักตอนนี้ องุ่นกะเซาะหมากหนึ่งพี่น้อง ปั่นให้น้องเอิญหมากหนึ่งมื้อนะเนาะ ได้มาสองหมากกะเซาะเบิดหมากเลยพี่น้อง แซ่บๆ มินนี่ลงมาเล่นนำเอื้อยพู้นอยู่ล่างพู้น โอ้ย เว้ากันเป็ดๆ อยู่ แม่มินนี่พู้นโทรลงมาให้พี่อ้ายไปขุดหัวสิงไคให้แหน่ ว่าซั่นสิเอามาปลูก พี่อ้ายก็จัดการโลดพี่น้องพู้น ครึ่งดึงอยู่เห็นบ่ กอบักใหญ่เบิดกอเลย มาให้น้องสาวปลูก มื้อละเจ๊ต่วนก็เอากอหนึ่ง มื้อละสาวเอื้อยก็เอามาปลูก หลายพี่น้อง คันแม่นมันบ่ตายนำอยู่คันหนองบ่อนดีแท็กปลูก ถ้าพี่น้องติดตามเก่าสิเห็นดอก แต่จกหนองใหม่ๆ เนาะ สิปลูกเต็มเบิดเลย น้ำขึ้นมาแล้วมันท่วมบาดนี้พี่น้อง แล้วตายเบิด เหลือแต่ทางนี้ ทางหัวเฮือนเฮานี่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง วันหวยออกพี่น้องจ้า ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกๆ คนทุกท่านเด้อพี่น้อง ขอให้มันหมานกัน
ว้าว
นี่มันกระโหลกแบะบ่ลอย
จัก
ผูกแม่นอะดี มันบ่ได้ลงกะ มันไปเสลียง พ่อก็ไปหาหนังผักยังบ่มา
จะตำข้าวปุ้นบ่แม่
ตำบักหุ่ง ก็เจ็บปากว่ะ กราบสบายดีท่านผู้ชม ที่เคารพฮักทุกๆ ท่าน ตำเบิดอยู่บ่ จ่งตำแลงเนาะลอย แล้วแล้วบ่ มาแล้วบ่เฒ่า ข่อยตำแล้วนะ ใส่อยู่ข้าวปุ้นนี่นะเฮ้ย บ่เฮ้ย ใช่ ใส่ข้าวปุ้นแล้วสิยุบเอา เออ ยุบก็ยุบ
กินก็สิกินคือกัน
กิน
ฮะ
กิน บอกแล้วเด้ว่า
ใส่เผ็ดบ่
บ่ บ่ได้เผ็ด เดี๋ยว
เบิ่งแน่น่ะ กล้อง เบิ่งกล้องน่ะ
บ่ได้เผ็ด เฮ็ดเพื่อเด็กน้อย เอานี่ นี่ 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 แกะซะนี่ คันสิแกะก็ได้ สองตีนยัน
นี่แต่ชาวว่าอยู่เฮือน
ฮะ
บักวินเผากะผู้เดียวก็ยังคุ้ม พอมันไปเฮ็ดงานอยู่
โอ้ ลูกตกกะให้ลูกเผา
อ้าวบ่ลูกเผาเขาสิเผาซั่น
บอกว่าพื้น
มันก็ยังคุ้มเนาะ
เจ้าสิใส่ลงไปเฮ็ดหยัง
อ้าว
เจ้าใส่หมูยอนำบ่
หมูยอเน่านะ
เอามาเป็นโคกเนาะ
หมูยอเน่า
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วมีได้ขึ้นมาลูกคันเขาเอิ้นกันจักน้อยจักน้อยไว้นั่นนี่ เล่นเกมก่อน ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาไว้แน่เขาจะเห็น
คือเป็นตาสิเผ็ด
มื้อนะผู้วินมากินนำ ลุงเอิ้นมามื้อนี้เอิ้นมาผัดเผากะ ตำใส่ถั่วงอกลวกกับโหระพาลวกพี่น้องหน้าตาก็เลยเป็นแบบนี้ มามาท่านผู้ชม อันปิ้งหมูแต่มื้อเช้า
อืม
ล้างแล้วบ่
ล้างอยู่บ้านนี่
โว้ย ล้างก็ได้
เอาไปล้างนะ
เห็นว่าก็ได้ มามา ท่านผู้ชม
เลย
กำลังสิว่าหมวกกับบ่ปลด มื้อเช้านี้หนาวพี่น้องเอ้ย เออพากันใส่เสื้อแขนยาว สลาวสลาวเลยเอามา
มิกบ่นี่
พากันมิกบ้านสลาวสลาวเลยเอามาลูก
มา นี่ใช่ตัวนี้
มามามินี่นะมาก่อนเอื้อยโลด
ล่าสุดเห็นแล้วแพนด้า ไปติดสาว ดีปลาลุง
จะแม่นมันเคี้ยว มามาเอิ้นปลาลุงกินข้าว
ไปป่าลุง ไปดิป่าลุงมาเด้อป่าลุงกินตำนำกัน
กินตำ
กินไหม
กินลูกกิน
บ่วงคือบ่มาพระอยากได้บ่วง
อยากได้อันนี้คือบ่วงมือลิงเฮา
เอาเสียงอันอภัย
ไปเอามาให้น้องนี่แม่บ่วงก็ได้เอามาโลด
เอาอยู่บ่
เอามาโลดลูก แต่งมาขาวต้องมีบ่วงไปแต่งมาไว้
เขาตายบ่
บ่ <coughs> มาพี่น้องมา น้ำลายแตกจั่วๆเลย นี่ดิ ปิ้งหมูปิ้งหมด
ทางก็บ่ได้เปื้อนไปบ่
ปิ้งหมดปิ้งหมู กินบ่ขาวนะ
น้ำบ่กิน
บ่กินเด้อหรอก
เอา
กิน
หึ
กินนะ
กินแหละ เอาไปข้างภูเขาออกห้อนท้องพูลูกข้างยับเข้ามาลูกยับเข้ามา ยัดออกห้อนท้องได้กินไปกินมาพี่เอามาข้างนอกพี่
พักพี่น้อง ไปละไปเอาน้ำ ชาวว่า
ว้า
แม่เฒ่านอน
ผักเต็มถาดท่านผู้ชม
เบิ่งเด้อแม่เฒ่านอน ไปลักผักเจ้าเบิด
ยายหมียายหมี มียายหมีพี่น้องเขาเอิ้น ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บ กินบะลูกผักเนี่ย
โอ้มักผักพี่น้อง
กินผักนะมีวิตามินผิวก็สวย
เขาเจ้า น่ะเฮ็ดเพาะอยู่
ไปได้
จบแล้วเฮ็ดนั่น สติงก็ส ก็ มาเฮ็ดเพาะอยู่
อืม ฮ่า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 อืม ฮ่าหรือ อืม
เขาย้านบ่อิ่มผักน่ะเอามาหลายอีหลี
เก็บหมอนจะนอนตอนเก็บ เย็บลูกเย็บ
บ่งามๆนั่นนะ
มันเพชรกับกระปุ่นใส่น้ำเบิ่งอีหยังในมือจ้ะนะ ผม
อืม
เจ้าบอกกินบ่ผัก
อืม
เอามี เจ้าบ่มักบ่
ลองชิมก่อนเคยกินแต่เสีย
อืม
นิดนิดเดียว
อืมข้าวหมักมันนี่พอ อืม
โอ้ยมันขม มันยังอ่อน
ไปหาเอาเป็นต้น ขอน้ำป่า ป่ากัน ใช่เผากะ พวน พวนเอาไปอัน อืม
เล่นเกมมาเล่นนี่ลูก
เล่นเกม
กินนั้นกับกินตำบักหุ่งก็บอกเขาสิ
จักหน่อย
กินตำ
จักหน่อย มันสิเมื่อยยังมันสิลงมาเอาหัวเชียงไข่อยู่นั่นนั่น ไปเฉื่อหัวมัน ลุงแขกพูดว่าให้อะฮะ ครับ <coughs> ผู้สาวสิตำหมูยอใส่ เสือกเหนาจ้ะ เสียดายจัง
เจ้าใส่บักนาวจักหน่อย
หน่อยนึง ตำส้มไง เปิดแต่เช้าๆ นะเนี่ย
อืม
แบตเงียบมาเลย
ทั้งสากแบตทั้งเปิดบ่จัก
อืม ถ้าอยากก็ยุบเอา
เป็นอีกว่าน้ำลายดี
กินข้าวมันใหญ่ก็มันยังแซ่บ ผักกะเม็ดบ้าน
แต่งหน้าแล้ว
แซ่บ
ลูกหมากกระทิน สตอ
กระทินกระโรยหนาลงมาเลยเนาะ
สตอบ้าน
ขึ้นไปดูเอาไปอุ่นเนาะ คืนเสย ก็เอาเลือกขาวเลยมันสิกินเลย กินเลย ปิ้งหมู
กินเผ็ดได้เนาะ
อ๋อ กินน้ำพอแม่ได้เลย
กระทินนี่กินเผ็ดบ่ได้ ได้มินี่ได้
ได้
ได้
เซอ เซอ กินอยู่นี่เด้เนาะมิน
กินแล้วนี่หมด หมดน้ำเป็นอันนั้นแล้ว
มันก็
หมดน้ำเป็นมันหายเลยเนาะ
มาให้นะคะ
ละแล้ว
เออ อีพ่อแล้วว่าร่างอะ กินน่ะ แล้วเพิ่นทางเราสิกินเบิดน้ำเป็นไห้
อืม บัดคนกินเพราะว่าผัก บัดงัวควายกินเพราะว่าหญ้า
จนมันดีดเข้าตา
จนดีดเข้าตา
อีแม่บ่นี่เอามาใส่
มันดีดจังวะ
โอ้ย
ตำเบิดหมากเลยบ่
ลูกนิ้ว นิ้วจนหลอนเบิดพี่น้องเอ้ย เพลงบ่เข้าแล้วเนาะ
ขม
ขม ผักมันบ่สิขมเทื่อ
เฮากินแล้วมันขม
บ่เคยขมผักอันนี้
ข้าง เอาลงโห
เห็นแม่กินพอสิแซ่บแล้วเนาะ
อย่างนี้
ไปกิน
หมดดีอัดง่าย หมดดำ
มันกินมดดำ
เหม็น
น่าจะกินออกทั้งก้อน
มันเนี่ย
เอาไปนิดบ้าง เอาผักอีเลิศออกมานิดนะหมอ น้ำไหลอ่ะ
หมดเดียดมันคือลงไปได้ หมดมันเหม็นเลย
หอยอมร้อน ต้นตะกี้นั่นแหละ ไม่เที่ยง ทำคนขัง ตะกะเฮา เขาไหลออกไปเลย ช่วงนี้ไหล จางหมดจ้ะวะ
ดี
ช่างสิหนบ ช่างสิลุก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ คอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้า สบายดี